กะ ละ โอ้ ฝันดีบ่กะ ฮะ ง่วย ไปคันเจ้าบอกว่ามาไกลเลยติ
ต้มบักเสี้ยนห้าถุง ทำมาได้ 60 บาท เอาไปเลย ได้กำไร 10 บาท ไม่รู้มาจากไหน
เออ ไปบอกมาบอกเลขเลยติ เอาปัง มึงไปจังใดมาจังใด เว้ย เออ ก็ธรรมดายาเขาดีเนาะ มันก็ขึ้นเป็นบางช่วงบางช่วงไปละ โอ้ย อ้าว ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำรับพร เช้าวันอาทิตย์ที่ 28 เดือนเมษา ตรงกับวันแรม 5 ค่ำแล้วเด้อ เดือน 5 อาทิตย์ 5 ได้มึง เอา ตั้งใจกรวดน้ำรับพร อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง อยากได้หาเอา ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวัน โย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ Vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca sāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. Evaṃ hotu. ขอผลปรารถนาญาติโยมเป็นผลสำเร็จทุกประการ